ยกไหวบ่ไหลมือไม่ยกซอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าอยู่ที่วัดนะคะ วัดบ้านโนนผักหวานค่ะ บ้านน้องฟ้าเองนะคะ นี่เรามาทำโรงทานค่ะ พี่มะปรางแล้วก็เพชรอะตอมนะคะ น้ำส้มเกล็ดหิมะ แล้วก็มีขนมน้ำค่ะ ทะเด ทะเด นี่ คนน้อยก็มานะคะวันนี้ เอ้ยว่ะ
น่าดูอีหลาเนี่ยล่ะ
จ้าเอ
จ้าจ้าจ้าเอละนะจ้าเอ เจ้าของโรงทานนะคะเนี่ยเจ้าของโรงทาน
อันนี้เจ้าของโรงทานนะคะ
ทานโรงทานด้วยนะคะไม่เห็นบุญนั่นน่ะเอ้ย
อ้วนแหละ
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ย
เจ้าของโรงทาน อันเนี้ยเราทานก๋วยเตี๋ยวอะไรอยากกิน
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดได้ เอาละ
อื้อหือ
มาก่อนเลยเด้อเด็กๆขนมได้นะ จ้ะ
เนี่ยนะ ต้องเอาโฟมไปคืน แทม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  แทม ว้า
แกะกล่องหนึ่งก้อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปเย็นมันเบิดมันจะแกะเอง
กินก้อนได้บ่
ได้สิเป็นหยัง
ขอกินก้อนอันหนึ่ง
<laughs>
ซิมก่อนตัวเนาะ แล้วก็มีขนมนะคะ ผู้ใดแพ็คให้พี่ เขาจะเอาให้ให้เลยบ่
ขนมพี่มะปรางมาลงทานด้วยนะคะ เฮ้ยอยาก กินได้บ่ให้น้องดูดจะค่ำนะแซ่บบ่ล่ะ นะ ดูดจะค่ำแน่นั่นล่ะ
บ่มันเย็น
สิบาทเย็นกับซ้ำค่ำเดียว อะไรอ่ะ เว้ยเตเวเหลียตนมาละอ้ายอันโดดวะเย็นบ่เนี่ย บ่จับบ่จับ
เอาเด้อ
ตายน้ำส้มได้ย่ายขนมเอาได้
เอาเลยค่ะ
ลองทาน อังว่านั่นเกไก่เอามา
เอาได้แล้ว มาเอาเลย
อุ้ยขนม อยากขนม ขนมไอ้น้ำส้มเอาเลย
เอาเลยค่ะ
คือกันค่ะ
มาเอาเลยนะคะ แม่กับพาหลานมาอยู่นี่สิถ่ายรูปให้
อาจารย์อาจารย์กินน้ำมูมาอะไรล่ะอีหล่าไข่เยอะ
<laughs> ใครอะ แม่ป้าดยายเป็นสาวแล้ว
เออเป็นสาวแล้วเรียกฟ้าแล้วว่าเรียกฟ้าแล้ววัดเรียกฟ้า พี่แม่วัดดีอีก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะลูก
ตานอยู่บ้านบ่แม่
อยู่บอกจากในเฮียนดอก
โอ้เป็นตะขาวเนาะ เป็นตะขาวโคตรขาว
เออ
มาเอาเลยค่ะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวจะแซ่บตัวนี้
มาเลยค่ะ น้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
เอ้าจะไปใส่จะไปใส่ เออจะไปใส่ ไอ้ลูกพี่หลานนี่โอ้จะไปใส่น้ำมัวจะไปใส่ ไปไป ไปป่าไปป่า
เออโอ๊ยแม่
เนี่ยยังลงไปกันไปเลย เออ
หลายคนอยู่อยู่หัน
เอาคนหน่อยมากล่ะแม่ถือกล้องให้ละ ให้ละเอากล้อง
อุ้มบ่ เอาละเอาละพี่ป้า พี่ป้าแล้วจื๊บบ่ไป อ่ะบัดบัดยังขีดแตกให้เขาอุ้มอยู่
มาแล้ว
เออเออบ่ไป
บ่มา บ่ยอมเลยคนหน่อย
ไปหาใหญ่
เออ
แค่รวบส่งไปแม่มันนะแม่
เดี๋ยวไทยอีกตั้ง
ถ่ายหลายๆให้อีหลาแน่
มาเอาเลยค่ะ คนสวย
ผู้บริสุทธิ์นะเจ้าภาพหรือว่าศรัทธาของเราเชิญ
งามเถอะ น้องมาเอาน้ำแล้ว มาเอาน้ำส้มแล้วกินบ่
มาไหมล่ะ
แล้ว
ที่จะได้ทำการสูตร
โอ้ อันนี้คือพิธีเอียง พี่ปางเพื่อนพิธีเอียง
จัก สองอันนะเดี๋ยวไปตั้งไปกวงนั่น
เอาไปสู้มือไปกินอะไรไปยังไง
ไปจังหวัดนั่นแหละ
มาเมียนหลานใส่
บ่มีทาง
เอาลูกขอหลอดเดียวนึง โอเค
อ๋อคือทหารแถวใส่ชุดนักเรียนมายานำ
กินของนางฟ้า
อันนี้คือ แม่อันนี้คือพิธีเอียง
พี่ที่ยังบุกน้ำไปยังบอกว่าพี่ที่ยัง
อันนี้คือคุณ
พิธีเพิ่นแห่เราเพิ่นก็ไป โหด
โอ้ยแม่เราโอ้ยมันใส่สุดขาว
มาจ้าน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ
ขนมขอขนมไม่จ้า จ้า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 
เอาน้ำส้มน้ำบ่ เอาน้ำส้มน้ำบ่เนี่ยอะ
น้อยนะ เอาน้ำส้มด้วยเอาไปกินด้วย
ขอขนมด้วยเด้อ ขอบคุณค่ะ
มาค่ะย่างเมื่อยๆแล้วก็มากินน้ำส้ม ผู้สาวมาเอาน้ำส้มแล้ว มาเอาน้ำส้มแล้ว เอาขนมน้ำบ่ เออเอาแต่น้ำส้ม ตอนนี้คนกำลังทยอยมานะคะ เพราะว่าตอนเช้าเฮามาแล้วรอบหนึ่งเฮามา ตักบาตรนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเจ้าภาพ
ว้า ยเจ้าภาพนะเนี่ย
เจ้าภาพคือแบบไรไง
เจ้าภาพใหญ่นะคะเจ้าภาพใหญ่นะคะ
เจ้าภาพมาคุมนะคะวันนี้
เจ้าภาพนะคะเดี๋ยวละในเด็กตัวนึง
รอบที่ไหนแล้วเนาะ อันนี้ปูจำนะคะ เอื่นปูจำ ปูจำ เพิ่นไปเอาตัวมาเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสวยจักหน่อยกับมี
แม่มาถ่ายรูป
นะคะเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน พี่บันปิดคลิปหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาทำโรงทานที่บ้านโนนผักหวานนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เย็นนี้เราเรามี เรามีเอ่อรายการอะไรคะ
วันนี้รอดูนะคะว่าฟ้าใสจะมาในลุคอะไรค่ะวันนี้
ลูกคุณครูแน่เลย บ๊ายบายค่ะ